ติด
สวัสดีค่ะนักเรียน ปีนี้ครูก็ได้เป็นที่ปรึกษาของห้องเธอนะ ใครมีปัญหาอะไรก็สามารถปรึกษาคุณครูได้ เอาล่ะ เรามาเลือกหัวหน้าห้องกันเลยดีกว่า ใครจะเสนอใครก็ยกมือขึ้นได้เลยนะ
ชวนากรครับ
มีใครจะเสนอใครอีกไหม
จารุวรรณค่ะ
โอเค มีธนวันพุทธิพงษ์ชวนากร แล้วก็จารุวรรณนะ พุทธิพงษ์ เจ็ดคน ธนวัน สิบคน ชวนากร สามคน จารุวรรณ สิบคน
ขออนุญาตห้องครับ
นักเรียนที่มาใหม่เข้าไปนั่งที่ค่ะ แล้วก็เลือกหัวหน้าห้องใหม่
มาสายตลอด ทำไม
เอาล่ะเอาล่ะ เธอก็เลือกหัวหน้าห้องนะ มีธนวัน พุทธิพงษ์ ชวนากร แล้วก็จารุวรรณ เธอจะเลือกใคร
เลือกธนวัฒน์ครับ
โอเค งั้นสรุป ธนวันมีสิบเอ็ดคน พุทธิพงษ์มีเจ็ดคน ชวนากรมีสามคน แล้วก็จารุวรรณมีสิบคนนะ ครูจะให้ธนวันเป็นหัวหน้าห้อง แล้วก็จารุวรรณเป็นรองหัวหน้าห้อง ไปเรียนคาบต่อไปกันได้เลย
นักเรียนเคารพ ขอบคุณครับ
ญี่ปุ่น
สามบวกสองได้เท่าไหร่วะ
อ๋อไม่รู้
ห้ามั้ง
เออ เสร็จแล้วนี่
เออเสร็จแล้วไปปั่นจักรยานเล่นกัน
ไปปะล่ะ
อืมแต่เรามีจักรยานสองคันอ่ะแล้วตอนนี้เรามีสามคน
ไม่เห็นยากเลย ก็ให้บอลลูนไปกับบอสก็ได้ เนาะ
มันจะดีเหรอ
ดีดิ ไป เราไม่เก็บงาน
เจ้าเป็นสาวเชียงไฮ้
นี่ก่อนนี่ก่อน
ทำไมอ่ะ
เขาหิวน้ำอ่ะ
ไม่มีอ่ะมีแต่ความรักให้เอาปะล่ะ ล้อเล่นล้อเล่นนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยอาจารย์ไม่อยู่นะ อาจารย์เขาจะขึ้นเพลงใหม่ เดี๋ยวเรามาจับคู่ชายหญิง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเปิดเพลงให้ฟัง เดี๋ยวมาเต้นตามกันนะ
บิวคู่กับเรานะ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเศร้าทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าเอาวเลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันเป็นไร เชิญสำราญรวม
แค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวนั่งที่ตามเหมือนเดิมแล้วก็รอไปเรียนคาบวิชาต่อไป เริ่มได้ เอ๊ะเอ๊ะ อ้าวโดนโดนเนี่ยพร้อมกัน
เฮ้ยปลาตัวเย็นไปไหนดีวะ
เออ ไม่ไม่แม่ไม่บอกว่าไอ้นี่ หน้าห้องบอกดิ
ตบไปอย่างนี้
ซีกลับบ้านแล้วนะ
เฮ้ย
เออเออเออ
สงสัยจะต้องโดนตีหัว
เป็นไรเป็นไรเป็นไรอ่ะ ก็ตั้งแต่คบกับไอ้บิวมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยอ่ะ เออ
ชิวสนักเลยนะเพื่อนเพื่อนชิวหนักไว้ก่อน
ของจริง
เออ เฮ้ยไม่ใช่หรอกมั้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ว้า ลองชนหัว
เออ กลับบ้านเลย โอเค
กลับบ้าน
ไปคุยกับมันนะ บ๊ายบายกลับบ้านดี
ลองเพลงดิ
จากแม่ไปปังอ่ะ
ใจเอาไว้รอ ปีสองปีพี่ก็
ไม่มีอะไรไปเลยทำไมจะ
ต้องสวย
สนุกคนเดียวอ่ะสนุกคนเดียว
ว่างั้นแหละทำไมทำหน้าอย่างนี้เลยนะ หน้าไปมากหน้ากับเพลงไม่แมทกันเลยมึง
ทำงาน
หน้าหน้าได้
ก็หวย ทำไมรวยจริง
ความมั่วแหละ
ตอนนี้
เฮ้ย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 
ทนไม่ไหว
อาจารย์พรเทพสั่งงานอ่ะ
อะไรวะทำอะไรวะ
งานกลุ่มอ่ะดนตรีอ่ะร้องเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
งานกลุ่มที่เป็นอย่างนี้
เอาเพลงอะไรวะเป็น
ไม่ไม่ไม่ ดนตรีมันต้องอย่างงี้
ไอพอ
เออเล่นตลอด
เพลงอะไร
เอาเป็นกันมันปะล่ะ
เออมันมันเอาเพลงมันมัน
หญิงลีหญิงลี
อ่ะหญิงลี
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
หัวใจ ลง เอากลับไปแต่เก็บรักษา
เพลงนี้ได้เพลงนี้ได้ เพลงนี้ได้
เพลงนี้เลยเหรอ
โอเคเพลงนี้โอเคเลย มาแรงเพลงนี้มาแรง
ใช่เหรอ
ในเนี้ยกินขาด
ใช่เหรอ
ชิบหาย
อ๋อมันไม่เล่นกูแบกมันไปวะ
อ๋อเหรอ
โยโยอะไรกัน
เออกลับแล้วเนี่ย
เฮ้ยเบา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 
เออกลับแล้ว
โทรอีกรอบนึง
ใครโทรมารับใครโทรมาวะ
เฮ้ย
นี่กลับบ้านกัน
ไปดิไป ปาบิวกลับบ้านกัน
มากลับบ้านกันไปดิ
ทำไมต้องบิวด้วยอ่ะ
อ้าว
เอ้า เอ้ารักเป็นไรวะ
เฮ้ยมันเป็นไรวะ
เฮ้ยเราได้ดิ
ไปดิไปดูดิวะ
เฮ้ยตามดิตามนี้เฮ้ย
รอบสองคนรอบ
ไอ้รัก รักเป็นไรอ่ะ
รอด้วย
รักรอก่อน ฮัลโหล ว่างคุยเปล่า ขอคุยด้วยหน่อยดิ เรื่องไอซีอะแหละ แกก็รู้ใช่ปะ ว่าฉันแอบชอบซีมานานแล้วอะ ไม่รู้ว่าไม่กล้าบอกมัน กลัวความรู้สึกมันจะเปลี่ยนไป กลัวมันไม่เหมือนเดิม เวลาที่เห็นเขามีความสุขกันมันก็ รู้สึกไม่ค่อยโออะ ก็พยายามทำทุกอย่างให้มันเหมือนเดิมนะเว้ย แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนเดิม แล้วก็ตั้งใจว่า เราจะบอกความจริงมันหมดทุกอย่าง ว่าเราคิดยังไงกับมัน ทุกวันนี้เราก็ทำใจไม่ได้หรอก เบื่อ เครียด ไม่รู้จะหันไปหาใครแล้วอะ เลยโทรมาหาแกเลยแหละ อืม รักอยากบอก กับมันตรงๆว่า รักก็แอบชอบมันมานานแล้ว แต่ว่ารักไม่กล้าพูด แค่นั้นแหละ งั้นแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมีอะไรที่มันไม่ เดี๋ยวมีอะไรที่มันไม่ค่อยโอเคหรือมีปัญหาอะไรเดี๋ยวเราจะโทรไปหา ขอบคุณนะที่ ฟัง อืมอืมอืม
เออ สี่วะเนี่ย
นักเรียนเคารพ
สวัสดีค่ะ
ค่ะครูขอแนะนำตัวนะคะครูชื่อกัญญาณัฐทองชินค่ะ เป็นครูสอนวิชานาฏศิลป์นะคะ แต่วันนี้ครูจะมาสอนวิชา inner นะคะ แต่เดี๋ยวครูจะเช็คชื่อก่อน อมรเทพ
มาค่ะ
รัฐวัฒน์ และพีพัฒน์ สาวรักษ์
มาค่ะ
วรกมล
มาค่ะ
จารุวรรณ ชวนากร
มาครับ
วันนี้ครูก็เช็คชื่อเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะ test สุ่มตัวอย่างนะคะ ออกมาแสดง inner ให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างค่ะ อ่า คนแรกเลยแล้วกัน อมรเทพค่ะ มาไหมคะ
อุ้ยตบได้
ศูนย์ต่อค่ะ ไปค่ะ แสดง inner นะคะ พูดถึงเรื่องราวในอดีต หรือว่าปัจจุบัน หรือว่าในอนาคตที่เราอยากจะเป็น
อดีตเพื่อนผู้ชาย
ค่ะเชิญค่ะ
พูดถึงอนาคตนะคะ
ค่ะ
ก็
เสียงเบาเสียงเบา เงียบๆค่ะ
ก็สำหรับตัวดิฉันเองนะคะ
โตขึ้นเพื่อนจะไปเป็นกะหรี่ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นค่ะ โตขึ้นก็อยากเป็นมิสทิฟฟานี่
อุ้ยดังปลอมมากเลยอ่ะ
ก็หนูสวยและรวยมากค่ะ
ค่ะตบมือค่ะ
เพื่อนสวยและมั่นหน้ามากค่ะฝากเพื่อนด้วยนะคะเบอร์สองค่ะ
คนต่อไปค่ะ
ปัทมาปัทมาปัทมา
รัฐวัฒน์ค่ะ
หวานแกผู้ชาย
มาค่ะ
คุณครูเนี่ยคุณแก
เออ
เร็วๆค่ะ
เบี่ยงเบี่ยง
เหวี่ยงอ่ะทำเบี่ยงสะบัดบ๊อบใส่ แกแกสะบัดบ๊อบใส่คุณ
ค่ะ พูดถึงอนาคต ปัจจุบันหรือว่าในอดีตค่ะ
วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องอดีต
ค่ะเชิญ
ร้อยล้านปีก่อน
เฮ้ยเฮ้ยแกเพื่อนพูดร้อยล้านปีก่อน
นานแล้ว
ค่ะ
สงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองผ่านมาแล้ว
โอ้ถึกอ่ะ
เป็นญาติกับโกโบลีปะเนี่ย
อย่าขัดค่ะ
อุ้ยอย่างนี้
ต่อยคะแนนนะคะ หัวเราะเพื่อ
กับโดนระเบิดนะเจ็บครับ
ก็เจ็บสิวะ
เนี่ย
อุ้ยเลิศน่าตบมือ
โดนระเบิดไม่ตาย
โดนระเบิดไม่เจ็บ โดนระเบิดก็เจ็บอยู่แล้วปะวะ
งั้นเรามา test ผู้หญิงกันนะคะ สาวรักษ์กุ้งสันเทียค่ะ ออกมาค่ะออกมา
ชะนีอ่ะเดี๋ยวคอยดูนะแกต้องเหวี่ยงเหวี่ยงใส่ชะนีชัวร์เชื่อฉัน
ดูดูดูเดินเชิญ
พูดอดีตปัจจุบันหรืออนาคตค่ะ
ดูดีดูดูทำตัวดิ
อนาคตค่ะ
ค่ะฟัง
ฟังด้วยนะคะต้องฟัง listen
คุย
อนาคตครับ
อยากจะบอกความในใจกับเพื่อนคนหนึ่ง
ใครคะใครวะ
ก็แอบชอบมานานแล้วค่ะ แต่ว่าไม่กล้าบอก
ผู้ชาย
ก็เป็นเพื่อนที่สนิทมากแล้วก็รักมาก บางครั้งก็กลัวว่าถ้าบอกเขาไปแล้วความรู้สึกความเป็นเพื่อนมันจะไม่เหมือนเดิม ก็เลย เลือก
ผู้ชายชัวร์แกเชื่อฉันผู้ชาย
เดียวดีกว่า ก็อยากจะบอกแค่ว่า ก็รักมากอะค่ะ แต่ว่าแค่ อยากจะหาช่วงเวลาที่มันเหมาะสมกว่านี้ถึงจะพูดออกไปว่า เป็นอะไร
ค่ะ เอาอีกสักสองคนนะคะ พุทธิพงศ์ค่ะ
ครับผม
ออกมาค่ะ
เปล่า
แก
ก็ไป
แกมันต้องเป็นแกแน่เลยอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่อง ปัจจุบันนะครับ ผมก็จะมาสารภาพความในใจของผมที่มีมานานแล้วให้กับ ผู้หญิงคนหนึ่ง ผมก็รู้จักเธอมานานแล้ว รู้จักกันมาตั้งแต่ม .สี่ แต่จริงๆเราก็เริ่มคุยกันจริงๆจังๆก็ม .ห้า เราก็อยู่ด้วยกันบ่อยๆเล่นกันเล่นไปเล่นมา เล่นนู่นเล่นนี่ พอผมเริ่มรู้สึกกับเธอ ความรู้สึกของผมที่มันอยู่ในใจมันก็เริ่มเต็มมันก็เริ่มเต็มไปเรื่อย
เงียบ
ๆจนผมไม่รู้ว่า จะออกมาอย่างไงผมเลยก็ต้องบอกเธอว่าผมชอบเธอครับ
ๆมือค่ะ อันนี้บอกความจริง วรกมลค่ะ มาไหมมาค่ะ อ๋อค่ะอ๋อ ค่ะ
เออคือว่าจะมาพูดถึงปัจจุบันนะคะ คือว่า ก็แอบชอบเพื่อนคนหนึ่งเหมือนกันอยู่ในห้อง
คือใช่คนเมื่อกี้ป่ะ
ก็คือว่า ก็เล่น เล่นกันอยู่บ่อยๆแต่ว่า ไม่ไม่กล้าบอกว่าเราชอบเขาเหมือนกัน แค่นั้นนะคะ
เงียบ เดี๋ยวฉันจะหักคะแนนทุกคนเลย
สามเข้าครับสยาม
อ่ะพูดต่อค่ะ
ก็ถ้าเขารู้ รู้ตัวก็อยากจะบอกกับเขาเหมือนกันว่า ก็ก็ชอบชอบเหมือนกันค่ะ
รู้ตัวยังคะ เดี๋ยวจะหมดเวลาเขา
บอกใครอะบอกใครอะ
ค่ะนักเรียนนักเรียน วันนี้นะคะครูก็จะเก็บคะแนนแค่แค่นี้ก่อนส่วนอาทิตย์หน้าใครที่ยังไม่เก็บคะแนนนะคะตามมาเก็บ ที่ห้องครูด้วยนะคะครูจะไม่เดินมาสอนที่นี่อีกนะคะ คุณเหนื่อยมากเลยค่ะ ค่ะ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ
เหี้ย ฮัลโหล
ฮัลโหล โทรมาทำไมยะ
เปล่าคิดถึงเฉย
ฮะ อะไรนะ
ๆเปล่าเปล่าเปล่า เออเกดอยู่กับใครอ่ะ
คนเดียว ทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วเสียงผู้ชายข้างๆอ่ะ
อย่ามาตลก
เฮ้ยได้ยินจริงด้วย เออเออเออ แค่นั้นรักนะระวังตัวด้วย
ไอ้ป๊อก วางไปแล้ว คิดถึงอะดิ
ไม่เอาไม่เอา กินไม่ได้กิน
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยตามมาอ่ะจบมหกแล้วเว้ยเติมเติมหน่อย
เฮ้
เฮ้ย เงียบเงียบไปก่อนเงียบ มาเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
ไปไหน
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
ดอก
เฮ้ยเรียนได้เลย
เฮ้ยเล่นเป็นเหรอวะ
มา
เสร็จแล้ว
รักหายไปไหนวะ
จะไปรู้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
รู้สึกผิดที่เสียไปไหน
ลองดิ เลยทำนี้สุดแล้ว
ภาษาจีนด้วยบอส จะทำยังไง ในสัญญา เคยตกลงไว้ด้วยกัน ลองคบ กันดู ฉันคิดว่าคงทำได้ ไม่เสียใจ หากว่าเราไม่เข้ากัน ลองคบ กัน ดู แล้ววันผ่านไป หมดเลยหมดใจไปรักเธอ พร้อมกันที่เธอรู้แล้วว่าฉันยังไม่ใช่ ขอเป็นอย่างเดิมเธอทวงคำนั้นที่พูดไป ได้ไหมยังเป็นเพื่อนกันเสมอ
ตกลงจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นแฟนอ่ะ
เป็นแฟนดิ เราคบกันเลยนะ
อืม
เออ
เฮ้ย มึงมากับกู มึงมากับกู
ไปกับมึงก็ได้แหละจ้ะไป
ไปสองคนเลย
ครับผม
แล้วเธอไม่มากับเราเหรอ
เออไปสองคนเลยไป
ไม่ต้องไป
เออกูจัดการ
เอง
โอ้ยเหรอ
เออไปไป รักเกดนะ
รักป๋องเหมือนกันนะ
เจ็บขนาดนี้ คงจะไม่ไหว ทำตามไม่ได้ ที่บอกไว้ ในสัญญา อาจจะลบ